สวัสดีครับ เพื่อนๆท่านผู้ชม ทุกๆท่าน วันนี้ก็มาเจอกับลุงหม่องอีกแล้วนะครับ อ่าในคลิปที่ผ่านๆมาลุงหม่องก็ได้มาแนะนำ อ่าเมนูเกี่ยวกับพวกชากาแฟนะครับ ไปหลายคลิปแล้วนะครับ มาในคลิปนี้ลุงหม่องจะมาแนะนำอ่าจะมาบอกเพื่อนๆท่านผู้ชม เกี่ยวกับเมนูอ่า เปลี่ยนเมนูมั่งครับมาเป็นเมนูเกี่ยวกับ อ่าน้ำหวานผสมโซดานะครับหรือที่เราเรียกเอา ชื่อฝรั่งฝรั่งหน่อยที่เขาเรียกกันว่าอิตาเลียนโซดานั่นแหละครับนะ มันก็คือน้ำหวานเข้มข้นทั้งหลายแหล่ผสมน้ำโซดานั่นแหละครับเรียกว่าเมนูอิตาเลียนโซดา ซึ่งในคลิปนี้ลุงหม่องจะมาแนะนำ เมนูอิตาเลียนโซดาเมนูแรก นะครับ นั่นก็คือเมนู สับปะรดโซดา ซึ่งในการทำเมนูอิตาเลียนโซดานั้นมันจะมีอยู่สอง สองลักษณะด้วยกันนะครับ คือการเอาน้ำ ผลไม้เข้มข้นมาชงผสมกับโซดาและเทใส่น้ำแข็งไอ้เทใส่แก้วใส่น้ำแข็งแล้วก็ปิดฝาเสิร์ฟ อันนั้นเป็นอ่า กรรมวิธีที่หนึ่ง และก็กรรมวิธีที่สองคือการ เท อ่าสควอชหรือว่าน้ำผลไม้เข้มข้น ลงไปรองที่ก้นแก้วแล้วก็เติมน้ำแข็งเสร็จแล้วก็เติมโซดา top ลงไปข้างบนปิดฝาอ่าซึ่งมันก็จะแลดูว่าเป็นเป็น layer layer แยกชั้นสองชั้นให้เห็นอย่างชัดเจนคือข้างล่างเป็นน้ำ อ่าผลไม้เข้มข้นข้างบนเป็นโซดามันก็จะเป็นสองสีก็ดูแล้วมันก็ดูจะน่ากินกว่าไอ้ที่ว่าเรามาผสม ชงกับโซดาและเทลงไปในแก้วนะครับซึ่งก็วิธีที่สองนี่วันนี้ลุงหม่องจะมาจะมาแนะนำวิธีที่สองคือการแยกชั้นนะครับ แยกระหว่างน้ำ ผลไม้เข้มข้นกับน้ำโซดานะครับ ซึ่งดูแล้วมันก็สวยทำให้น่ากินนะครับดูแล้วมันก็น่ากินน่าดื่ม นะ ซึ่งจะมีกรรมวิธีในการทำยังไงนั้น เชิญเพื่อนๆท่านผู้ชมตามลุงหม่องไปเลยครับลุงหม่องจะทำให้ดูเชิญเลยครับ อันดับแรกนะครับเราก็จะมาเตรียมแก้วชงไม่ใช่แก้วชงนะครับแก้วสำหรับใส่ อ่า นี่นะครับเครื่องดื่มนี่นะครับ จากนั้นเราก็จะเทนี่นะครับ สับปะรดสควอชหรือว่าน้ำสับปะรดเข้มข้นนะครับ สี่สิบห้ามิลลิลิตร เทลงไปรองที่ก้นแก้วก่อนนะครับ ครับ เทไปรองที่ก้นแก้วก่อน ครับ จากนั้นเราก็จะมาเติมน้ำแข็งอ่า ในแก้วนี้ใส่น้ำแข็งไปให้เต็มนะครับ นะครับใส่น้ำแข็งให้เต็มแก้วอย่างนี้นะแล้วเราก็จะเห็นว่าน้ำสับปะรดเข้มข้นนี่เราจะเทลงไปรองอยู่ที่ก้นแก้วครับ จากนั้นเราก็จะมาเติมน้ำโซดากันนะครับ เทน้ำโซดาลงไป ร้อย ห้าสิบห้า มิลลิลิตร นะครับ นะนะ ลุงหม่องจะ ตวงให้ดูนะครับน้ำโซดาหนึ่งร้อยสี่สิบห้ามิลลิลิตร เมื่อเราได้น้ำโซดามาแล้วเราก็จะเทน้ำโซดาลงไปข้างบน พับลงไปข้างบนนี้นะครับใส่ลงไป ครับค่อยๆเทน้ำโซดาลงไป ครับ โอเค นี่ครับเราก็จะเห็นเมื่อมันแยกชั้นเป็น layer ข้างล่างเป็นน้ำสับปะรดเข้มข้นข้างบนเป็นน้ำโซดา เดี๋ยวถ้าหากลูกค้าเขาเอาเอาจะเอาไปดื่มเขาก็จะผสมเองนะครับเอาไปคนคนผสมเอง เห็นนะครับจากนั้นเราก็จะมาปิดฝา แค่นี้แล้วครับ ง่ายๆครับ อิตาเลียนโซดา น้ำสับปะรดโซดาสูตรร้านลุงหม่องโอเคนะครับ เป็นไงครับเพื่อนๆท่านผู้ชม ก็ผ่านไปแล้วนะครับ อิตาเลียนโซดา เมนู สับปะรดโซดานะครับ ก็ผ่านไปละ ไม่ยากนะครับเพื่อนๆท่านผู้ชม มีส่วนผสมแค่สองอย่างคือ น้ำผลไม้เข้มข้นหรือเราที่เราเรียกว่าสควอชนั่นแหละครับแล้วก็โซดา สองอย่างนะครับ มีส่วนผสมแค่นั้นละแต่ก็ เป็นเมนูที่อร่อยครับ หวานหวานซ่าซ่านะครับยิ่งอากาศร้อนๆอ่า ยิ่งจะช่วยแก้กระหายคลายร้อนได้เป็นอย่างดี ครับ เพื่อนๆท่านผู้ชมสามารถ เอาไปชงเอาไปชิมกันได้นะครับ ส่วนก็ส่วนผสมก็อย่างที่ลุงหม่องบอกนะครับมีแค่สองอย่างเองนะหาซื้อได้ง่ายๆ ทั่วไปนะครับไม่สลับซับซ้อนเป็นเมนูที่ง่ายๆแต่ก็เป็นที่นิยมของลูกค้านะครับ ในช่วงที่ว่าอากาศร้อนๆนะครับนิยมอาจสั่งดื่มกันมาก ครับ สามารถ เอาไปใช้ได้กับ น้ำผลไม้ แทบจะทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นสับปะรดกีวีสตรอเบอรี่ อ่ามะม่วงเสาวรส ได้แทบจะทุกอย่างนะครับ ซึ่งในคลิปต่อๆไปนั้นลุงหม่องก็จะมา สาธิต มาบอกให้เพื่อนๆท่านผู้ชม ได้ชมในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ หวังว่าเพื่อนๆท่านผู้ชม คงจะจำได้นะครับ ไม่ยาก เมนูอิตาเลียนโซดา ครับ ซึ่ง เพื่อนๆท่านผู้ชม ที่เป็นคอแอลกอฮอล์ทั้งหลาย <laughs> นะครับ ก็สามารถ เอาไป ทำ และเพิ่มส่วนผสมที่เป็น ส่วนผสมของแอลกอฮอล์เพิ่มเติมเข้าไปก็จะได้รสชาติ ที่อร่อยถูกใจถูกคอท่าน มากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ท่านที่ไม่ใช่คอแอลกอฮอล์ก็ใช้เฉพาะน้ำผลไม้กับโซดาสองอย่างก็พอนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบ คงจะลาท่านผู้ชมเพื่อนๆท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้นะครับไว้เจอในคลิปหน้าก็ยังเป็นเมนูอิตาเลียนโซดาอ่าอยู่เหมือนเดิมนะครับ ฝากเพื่อนๆท่านผู้ชม ติดตามกันต่อไปนะครับ สำคัญอย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe Subscribe ให้ลุงหม่องด้วยนะครับเผื่อว่า จะได้เป็นกำลังใจให้ลุงหม่องทำคลิป ต่อๆไปอยู่ พบกับเพื่อนๆท่านผู้ชม ได้กันอยู่กันนานๆนะครับสำหรับคลิปนี้คงจะลากันแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ